Fast สิบ โดนต้าน ชาวบ้านร้องเรียนหนวกหูอันตรายทำเด็กอยากซิ่งรถบนถนน
I got family.
HOT ISSUE
Yeah. Yeah.
รู้นี่ยัง
Yeah.
Fast สิบ กลายเป็นหนังชุด Fast and Furious ที่แทบจะยุ่งที่สุดเรื่องหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ผู้กำกับคนที่แล้วอย่างจัสตินลินเนี่ย ที่ได้ชื่อว่าเป็นเหมือนกับผู้กำกับคู่บุญของหนังชุดนี้ไปแล้วประกาศลาออก
It's never goodbye.
ล่าสุดหนังกำลังถูกชาวบ้านในแถบแคลิฟอร์เนียต่อต้านอย่างหนักครับ ต้นกำเนิดของหนังชุด Fast and Furious นะครับ เกิดจากบทความในนิตยสารวาร์ปเกี่ยวกับแก๊งซิ่งรถผิดกฎหมาย Razor X ครับ ซึ่งตามรายงานข่าวแล้วก็ข้อมูลที่มีการโปรโมทออกมานะครับ ว่ากันว่าหนัง Fast X หรือว่า Fast and Furious ภาคที่ สิบ เนี่ย จะเป็นการกลับไปเล่าเรื่องราวที่ดูใกล้เคียงกับหนังภาคแรกมากขึ้นครับ และมีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับต้นกำเนิดของหนังมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการแข่งรถผิดกฎหมายในลอสแอนเจลิสครับ หนัง Fast X ก็เลยมีการวางแผนไปถ่ายทำในถนนหนทางย่าน แอล เอ ครับ
Family.
เพื่อให้หนังมีความสมจริงสมจังมากที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านในแถบที่หนังไปถ่ายทำเนี่ยเขาไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ต่อต้านกองถ่ายหนังเรื่อง Fast X กันแบบเป็นเรื่องเป็นราวครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ แอล เอ ถือว่าเป็น location สำคัญของหนังชุด Fast อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากร้าน Bob's Market รวมถึงฉากบ้านของโดมินิกโทเรโตครับที่กลายเป็นจุดถ่ายรูป จุดแวะเวียนให้นักท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างชาติ แวะเวียนกันมาถ่ายรูปเป็นประจำครับ แต่กลับกลายเป็นว่าความโด่งดังของ location ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นจำนวนมากครับ เพราะบรรดานักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาตามรอยหนังชุด Fast and Furious ไม่ได้มีแต่คนมาถ่ายรูปครับ แต่มีคนมาพยายามใช้ถนนแถวนั้นในการแข่งรถกันจริงๆ จนสร้างปัญหาความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ จนย่านที่อยู่อาศัยแห่งนี้เริ่มมีเสียงดังจากรถแข่ง และเป็นอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆครับ จนถึงขั้นชาวบ้านตั้งกลุ่มที่มีชื่อว่า Street Are for Everyone ขึ้นมาครับ เพื่อต่อต้านการเข้ามาถ่ายหนัง แล้วบอกว่า Universal ต้องรับผิดชอบความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นครับ ไม่เท่านั้นนะครับ การมาถ่ายทำหนังชุด Fast and Furious เนี่ยยังส่งผลกระทบโดยตรงถึงผู้อยู่อาศัยครับ เพราะเพื่อการถ่ายทำเนี่ยกองถ่ายต้องมีการติดอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันเกะกะผู้คนที่สัญจรไปมา แล้วก็มีเสียงดังตลอดเวลา รวมไปถึงมีการทำให้พื้นผิวถนนเสียหายครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ทุกคนครับที่ต่อต้านชาวบ้านและร้านค้าบางส่วนยังเชื่อว่า Fast X หรือว่าหนังชุด Fast and Furious เนี่ยจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่น แล้วก็ยังมีข้อมูลครับว่าทาง Universal Picture เองก็มีการเสนอค่าเสียหายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบในการถ่ายทำหนังชุดนี้เรียบร้อยแล้วครับ
Because you did too.
และนี่แหละครับความคืบหน้าล่าสุดข่าวในแง่ลบสักหน่อยนะครับเกี่ยวกับหนังชุด Fast and Furious หรือว่า Fast X ครับสำคัญที่สุดคือสุดท้ายหนังชุดนี้เรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับรอดูตอนมันเข้าฉายก็แล้วกันนะครับและนี่คือ Hot Issue รู้นี่ยังประจำสัปดาห์นี้ผมจีวีเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool.
Yeah, it's cool.